สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมครับ วันนี้มีเกม Cube Surfer นะครับพอดีไปเจอมันโฆษณามา อันนี้เป็นหน้าแรกของเกมนะครับผมได้เล่นมานิดหน่อยละ เกมมันแค่ปัดซ้ายขวาอย่างนี้นะครับไปลุยเลย เก็บไอ้ตัวเหลืองๆเนี่ยครับ อย่าให้หมด เก็บอย่าให้เราหมดนะครับ ไม่งั้นเราจะสไลด์ไม่ได้ ตัวเกมแค่เลื่อนซ้ายขวาเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เก็บคริสตัลสีชมพูอันนี้ นี่เราต้องเลือกอันที่น้อยที่สุด ถ้าลงน้ำมันจะเจ็บเยอะมากเลยครับ โอ้ ถึงเส้นชัยแล้วนะครับ นี่ตัวเกมเล่นแค่ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา เลื่อนซ้ายขวาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะไปด่านเรื่อยๆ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 แต่มีโฆษณานะฮะเกมนี้ มีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกันนะครับสำหรับโฆษณา เร่งได้ไม่มีปัญหาไปดูกันต่อครับอีกสัก 2-3 ด่าน มีฟรีเลเวล2อ้าว ติดเฉยนะครับ เพราะตอนแรกผมกดมันไม่เล่นให้ผมนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมข้ามไปเลย โอเคนะครับ ส่วนด้านซ้ายเมื่อสักครู่นี้ที่ดูก็จะเป็นการเริ่มต้นของไอตัวลูกที่เราเหยียบนะครับ นี่เลเวล3ก็มี3ก้อนนะครับ ก็ได้เปรียบนะครับ ถือว่าได้เปรียบ ตอนจบมันจะคูณได้เยอะขึ้นนะครับ โอเค กระตุกนะครับ <laughs> ปิงปิง หมดแล้วครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็แพ้ไป ก็เช่นเคยนะครับสำหรับ ลิงก์ใครอยากเล่นด้วย เอ้ย ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ไปโหลดมาเล่นกันได้เกมฟรีนะครับ เล่นเพลินๆ ผมเพิ่งแพ้ตาแรกนะเมื่อกี้ นี่มันต้องอย่างนี้เห็นไหม หายหมดเลย ตัวเกมมันก็มีความท้าทายในแบบของเขานะครับ มันไม่ได้ง่ายเกินไป แล้วก็มีโหมดบอลลูนเพื่อจะดูโฆษณา แล้วก็ รับคริสตัลสีชมพูนะครับ กดมุมนี้แล้วกัน กดมั่วเลยครับ นี่ครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตัวเกม อยู่ตรงนี้นะครับ จะใช้ อันนี้เปลี่ยน รูปลักษณ์ของคิ้ว ไอ้ลูกสี่เหลี่ยมที่เราเหยียบนะครับ อันนี้เป็นตัวละคร ใช้เพชรถึง 5,000 เพชรนะครับ อันนี้เราเก็บเล่น ดูได้นะครับ ตอนแรกผมกดดูไม่ได้นะครับ สักครู่นะครับ